เท่าไหร่สี่สิบจ้า
พูดถึงสองไม้ก็อิ่มแล้วเนาะ
ขอบคุณค่ะแยกน้ำจิ้มไหมคะ
เคยทานไหมคะ เคยทานไหม อร่อยไหมคะรสชาติ น้ำจิ้มเป็นยังไงบ้าง อร่อยนะคะ น้ำจิ้ม น้ำจิ้มเผ็ดนะ เผ็ดร้อน
นี่
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ลิศอยู่ที่ตลาดนัดหลังกระทรวงการคลังนะคะลิศพาเพื่อนๆมาที่ร้านออโต้ลูกชิ้นปากเป่าค่ะ เป็นลูกชิ้นปลาเยาวราชแท้นะคะ ร้านนี้เป็นร้านอร่อยค่ะ น้ำจิ้มอร่อย น้ำยำอร่อยนะคะ น้องคะสวัสดีนะคะ
ค่ะสวัสดี
มีลูกชิ้นหลากหลายเลยนะ ก็ที่เสียบอยู่เป็นลูกชิ้นอะไรอะคะ
ลูกชิ้นปลาจ้า
เป็นลูกชิ้นปลาแบบกลมนะ
ค่ะกลมเล็กค่ะ
กลมเล็ก อันนี้เป็นกลมใหญ่ใช่ไหมคะ
จ้า
เพื่อนๆดูนะคะ น่ากินมาก นุ่มแล้วก็ร้านนี้อร่อยค่ะเพื่อนๆ อันนี้เขาเรียกเป็นแบบอะไรอะคะ
เออเป็นปลาบุ๋มค่ะ
ปลาบุ๋ม อันนี้เป็นลับบี้
จ้า
ตัวนี้กุ้งไหมคะ
ค่ะเป็นลูกชิ้นกุ้งจ้ะ
แล้วก็เป็นอันนี้เกี๊ยวปลา
เกี๊ยวปลา ปลาเส้น
ปลาเส้นยาวนะคะ อืม ดูจากเนื้อ เนื้อปลาแล้วน่ากินมาก ดูนุ่มมากเลยอะค่ะ ก็ถ้าเป็น ถ้าเป็นเส้นก็สี่สิบบาทนะคะ แบบนี้สี่สิบ แล้วก็ถ้าเป็นไม้ ไม้ละยี่สิบใช่ไหม
ไม้ละยี่สิบ
แบบแบบนี้ล่ะคะ
ยี่สิบลูกไม้
ยี่สิบทุกไม้นะคะ นอกจากปลาเส้นค่ะเพื่อนๆ โห น่ากินสุดๆร้านนี้ พี่เอา เอาชุดหนึ่งค่ะ เอาเป็น
จ้ะ
ปลาบุ๋มนะคะ แล้วก็เอาเกี๊ยวปลาค่ะ
จ้า
ปากเป่านี่เพื่อนๆก็คือเผ็ด เผ็ดจริงๆนะ เผ็ดอร่อยร้านเนี้ย
มันร้อนค่ะเลย
มัน มันร้อนด้วยใช่ไหม
ค่ะ
กิน กินอย่างนี้ดีนะคะเพื่อนๆ เราได้สมุนไพรด้วย แล้วก็ทำใหม่ๆร้อนๆ ลูกชิ้นปลาเยาวราชค่ะ ลูกชิ้นปลาแท้ค่ะ ไม่คาวนะคะร้านเนี้ย ตอนนี้ยังไม่เจ็ดโมงมั้งนะคะ ที่เนี้ย แม่ค้ามาตั้งกันเต็มแล้วนะ ที่นี่สักประมาณสายๆนิดนึงจะแดดเลยนะคะ แดดแรงเลยตรงเนี้ย
แดดแรงมากค่ะ
เป็นเหตุผลหนึ่งที่ลิศมาเช้านะคะ ถ้าคลิปเนี้ย ถ้าคลิปที่เนี้ย เพราะว่าถ้าไม่งั้นแดดเปรี้ยงเลยแม่ค้าตรงเนี้ยแบบโดนแดดเต็มๆเลยอะค่ะ ร้านนี้ ร้านนี้ขายวันจันทร์ถึงวันศุกร์เลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ขายทุกวันค่ะ
เป็นเจ้าประจำนะคะเพื่อนๆ อยู่ตรงอ่าใกล้ๆสามแยกค่ะ ท็อปเดลี่นะ ตลาดนี้อยู่ซอยพิบูลวัฒนาห้าถนนพระรามหกค่ะ หรือว่าเข้ามาจากทางซอยอารีก็ได้นะคะ ใกล้นิดเดียว เป็นถ้ามาจากทางซอยอารีจะจะมาทะลุท้ายตลาดค่ะ น้ำเดือดปุดๆเลยนะคะ น้ำนี่ต้องเดือดตลอดไหมคะ ต้องให้ร้อนนะคะ ไม่งั้นจะคาวไหม
ค่ะ ต้มประมาณสาม
เนี่ยเพื่อนๆ ควันฉุยเลย อันนี้คือแบบลวกนะคะ แล้วก็แยกน้ำจิ้ม อ๋อ แยกน้ำจิ้ม แยกดีกว่าของพี่ถ้าจะป๊อตนะ <laughs> ไหนพี่พี่ขอดูน้ำจิ้มหน่อยนะ พี่ขอถ่ายน้ำจิ้มหน่อยนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เข้มข้นนะคะ สีสันแบบว่าเข้มข้นสุดๆ น้ำจิ้มทำเองใช่ไหม แล้วน้องขายขายน้ำจิ้มได้ไหมคะ
โลละร้อยค่ะ
โลละร้อยนะเพื่อนๆ น้ำจิ้มขายนะคะ ลูกชิ้นก็ขายใช่ไหม ขายปลีกขายส่งนะคะ
ค่ะ
ลูกชิ้นนี่ราคายังไงอะคะ
ขายปลีกโลละร้อยแปดสิบค่ะหน้าร้าน แต่ถ้าแบบส่งเยอะเงี้ยก็จะราคาถูกกว่านี้
โทรมาโทรมาคุยได้นะคะ
ค่ะ
ถ้าส่งอ่า ถ้ารับไปเยอะๆนี้ก็จะถูกลง เพื่อนๆเบอร์โทรนะคะ ศูนย์ เก้า แปด แปด เก้า สอง เก้า สาม ห้า สาม ค่ะ ศูนย์ เก้า แปด แปด เก้า สอง เก้า สาม ห้า สาม นะคะ มีลูกชิ้นปลากุ้งเกี๊ยวนะคะ แมงกะพรุนลวกจิ้ม น้ำจิ้มรสเด็ดสูตรดั้งเดิมค่ะ มีแมงกะพรุนด้วยเหรอ
เอ๊ะแมงกะพรุนเอาไปไหนแล้ว
<laughs> แมงกะพรุนหายไปไหน
ยกไปที่อื่นแล้ว
อ๋อ ยังไม่ได้ขึ้นมาตั้งนะคะ มีนะคะเพื่อนๆโทรมาได้
ฝ่ายยกยกไปแล้ว
<laughs> อันนี้ของพี่ค่ะ
จ้า
ก็สองไม้เนี่ย สี่สิบบาทเท่านั้นเอง จริงๆอยากกินอีกเยอะนะ แต่ว่าเดี๋ยวน่าจะต้องมีไปร้านอื่นจะกินไม่หมด ของน้องมีบริการส่งอะไรไหมคะ ไม่มีนะ โทรมาแล้วก็มารับเองใช่ไหม
ค่ะ
พวก พวก พวกลูกชิ้นแบบนี้ถ้าเอาไปเก็บไว้หลายๆ หลายๆวันหรืออะไรอย่างเงี้ยต้องแช่ฟรีซแช่อะไรไหมคะ
ไม่ต้องฟรีซค่ะใส่ถังน้ำแข็ง
ใส่ถังน้ำแข็ง
ถังน้ำแข็ง
อ๋อ เป็นถังน้ำแข็งอย่างนั้นนะคะ สีแดงๆนั้น ก็ใส่ถังน้ำแข็งก็อยู่ได้ อยู่ได้นานไหม
ได้ประมาณอาทิตย์
ได้อาทิตย์หนึ่งนะคะ เผื่อเพื่อนๆท่านไหนสนใจนะคะ อยาก อ่า ขายลูกชิ้นแบบน้องเขานะคะ ก็ได้ทั้งลูกชิ้นแล้วก็ได้ทั้งน้ำจิ้มนะคะ ในร้านเดียวกันเลย
อันนี้หนึ่งโล เหมือนกันค่ะแต่ลูกเล็ก
สิบลูกใช่ไหมอ่ะ
สิบลูกลูกใหญ่ห้าลูก
สิบ สิบลูกนะคะ ลูกเล็กก็ตกลูกละสองบาทนะ
เช็ค ครับเสียงหายไปหลายวันนะฮะ ถ้ากลับมาอีก คราวนี้นะครับ ก่อนอื่นนะฮะขอกราบประทานอภัยนะฮะเสียงนี้อาจจะรบกวนนะผู้พักอาศัยไม่ว่าอาจจะเป็นชาวหมู่บ้านพิบูลวัฒนาก็ดีหรือชาวแฝดพิบูลวัฒนาก็ดีนะครับเราจำเป็นอย่างยิ่งต้องเอาเสียงนี้กลับมานะฮะ เพื่อบอกเล่าเก้าสิบนะฮะถึงนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ยอมรับแล้วว่าขณะนี้ สายพันธุ์อินเดียนะครับแซงหน้าสายพันธุ์อังกฤษไปแล้วนะครับ แล้วก็มีการมีมาตรการนะครับในการควบคุมนะครับในการ เราเรียกว่า เมื่อวานนี้ อันดับหนึ่งของโลกนะฮะยอดผู้ติดเชื้อของเมื่อวานนี้นะฮะเมื่อวานนี้ ห้าพัน กว่าคนนะ สี่พัน กว่านะครับ ไปเราไปจุดตรงนี้นะ
เอาละค่ะเพื่อนๆวันนี้ลิศฝากร้านออโต้ลูกชิ้นปากเป่าเอาไว้ด้วยนะคะ
จุดตรงนี้นะฮะเป็นจุด การอำนวย อำนวยความสะดวกของ
ขอบคุณมากค่ะที่รับชมและติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กรุงเทพมหานครนะฮะแอปพลิเคชัน บีที
กดซับสไครบ์
เคโควิดสิบเก้า
กดกระดิ่ง
นะฮะ
ติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับเมื่อวานนี้ผู้ติดเชื้อนะครับ
ขอบคุณมากนะคะขอให้ขายดีสุขภาพแข็งแรงนะคะ
ผมเห็นแวบๆผมเข้าไปดูนะฮะ ประเทศไทยเรานะฮะขึ้นอันดับหนึ่งของโลกนะครับ